สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับและผู้ติดตามทุกท่านครับ นิเคอิเช้าครับ วันนี้วันที่สิบสี่ครับ ตรงกับวันพุธครับ เจอกันในนิเคอิเช้าครับสำหรับเมื่อวานครับ หุ้นนิเคอิ นะครับในไลน์กลุ่มแอดเปลี่ยนแปลงครับให้มารูดศูนย์ครับ ใน YouTube ให้รูดเก้าครับและมีการเปลี่ยนแปลงสรุปใหม่ครับรูดศูนย์แล้วก็วินหกเข้าไปครับ เลขที่ออกมาก็ตรงเป้าเลยครับ สามตัวก็หกแปดหกแล้วก็หกศูนย์นะครับรู้สึกว่าใน YouTube ออกตัวกลับครับแต่ตัววินครับบนล่างครับสายวินครับสายรูด โอ้เต็มๆเลยครับ สำหรับผลเช้าเมื่อวานนี้อีกครับ ต่อด้วยจีนครับจีนก็ผลคำนวณก็ห้าห้าครับ แต่ไปอัดแปดแปดกัน <laughs> เลขมาผลคำนวณเต็มๆเลยครับห้าห้า เป็นที่น่าเสียดายครับ แต่ก็ได้เฮครับ แต่เสียดายมาห้าห้า <laughs> มาดูหางเสงครับ หางเสงก็มีหลายท่านครับวินสามตัวแตกครับส่วนมากเลขจะเข้าวินครับ หางเสงคำนวณได้หกเก้าหกนะครับมาหกแปดเก้านะครับโอ้น่าเสียดาย ก็ส่วนมากเลขก็จะออกตัวกลับมั่ง เฉียดแต้มเดียวมั่งแบบนี้แหละครับทั้งวันนะครับ สำหรับจีน จีนก็เข้าตัวรูดครับ เข้าบนเข้าล่างเลย ศูนย์แปดศูนย์แปดแล้วก็อีกหุ้นในรอบเช้าครับเป็นไต้หวันครับแปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าครับ วินแตกครับสมาชิกยินดีด้วยนะครับสำหรับเมื่อวาน สายวินวินโหดๆครับแตกไปสามรอบครับสามตัว ตามที่แอดสังเกตดูนะครับ ก็ฝากติดตามหน้าเพจครับ สำหรับเพจเปิดใหม่ครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้ครับ มาดูนิเคอิในเช้าวันนี้ครับตัวเปิดครับเก้าศูนย์สาม นะครับเปิดบวกครับเจ็ดเจ็ดล่าง หุ้นวันนี้ก็เปิดบวกไม่เยอะครับน่าจะวิ่งอยู่แถวชายแดนนะครับ <laughs> น่าจะวิ่งอยู่แถวตะเข็บชายแดนครับวันนี้ ยังไงก็แล้วแต่ครับเรายึดผลคำนวณเป็นหลักครับ ผลจะออกมาในรูปแบบไหนก็ ค่อยไปวิเคราะห์กันกลางเกมครับ ในเบื้องต้นครับคำนวณได้ตามนี้ครับแปดศูนย์หกครับเจ็ดศูนย์เก้าครับ แล้วก็สองตัวก็ถอดได้ตามนี้ครับแปดศูนย์ แปดหก ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า ศูนย์เก้านะครับ ยึดผลคำนวณเป็นหลักครับ จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงก็ดูกันไปเรื่อยๆครับกลางเกมครับ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับเพราะตัวเลขมันไปของมันเรื่อยๆนะครับ ตัวเน้นครับศูนย์หก ศูนย์เก้าครับในเช้านี้ครับ เลขคู่นี้น่าจะเน้นลงไปที่ล่างครับ ผมว่าน่าจะมาล่างนะครับ ศูนย์น่าจะมาอีกวันครับ อีกเช้าหนึ่งนะครับ วิ่งลูดไปที่ศูนย์ครับ น่าจะเป็นอีกเช้าที่มีศูนย์ครับสำหรับนิกิในเช้านี้ครับ ลองดูครับ ท่านชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางครับ ตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ ไม่รู้ว่าหุ้นจะไปบวกหรือลบครับในเช้านี้นะครับ ผลตามคำนวณก็เอาตามคำนวณครับ จับวินก็ได้ตามนี้ครับ วินศูนย์ครับ แล้วก็วินแปดเพิ่มเข้าไปนะครับ หน้าไว้หน้า ก็เป็น ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็น แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า เลขในเช้านี้นะครับ ผลคำนวณก็ได้ตามนี้นะครับ ท่านลองดูท่านชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ตารางหุ้นแนบไว้ท้ายคลิปนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ใช้ไหมตารางหุ้น ถ้าหุ้นยังอยู่ในแนวไข่ปลาครับ ยังไม่ห่างจากชายแดนครับ ก็ลองดูครับ ตารางหุ้นที่ ยี่สิบหก ในเช้านี้จะพอจับด้านบวกหรือด้านลบได้ไหมนะครับ ก็ดูกันไปสักระยะหนึ่งครับ เก้าโมงน่าจะค่อยๆรู้ผลครับ ก็ลองดูครับ หากท่านสนใจแนวทางโดยตรงก็แอดไลน์เข้ามาครับ ทักปรึกษากันได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณมากครับ